Your next year.
เมื่อพอมาเรียน outward เรามีจุดที่ไม่ดี เราก็เลยเอาไปปรับลูกน้องของเราคนหนึ่งที่แต่ก่อนเขา invert มากเลย พอเขามาเรียนอ่ะแล้วเขาเปลี่ยนไปเราฟังมากขึ้น ก็เริ่มคิดเฮ้ยเราน่าจะให้คนที่เรารักมาเรียนดีโอเคเลยหมื่นกว่าบาทเรียนได้ทั้งปี ในการเข้าเรียนแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนเดิมหรอก หลายอาชีพเพื่อนใหม่ๆ มันไม่ได้อะไรที่เป็น pattern อะหนึ่งสองสามมันมีอะไรที่ customize เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตลอดเวลาแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเดิม เทคนิคมันทำให้เราทำงานได้ แต่ soft skill อ่ะมันทำให้เราอยู่กับคนได้ อยู่กับ colleague ได้ คุณเก่งมานะ แต่คุณ soft skill ไม่ดี communication ไม่ดี คุณก็ fail คุณก็จะทำงานไม่ได้
กลุ่มคนที่ไปเรียนของ เอ เอส ค่อนข้างจะ busy เราสามารถเลือกเวลาได้ อยากจะไปช่วงไหนเวลาไหน มันง่ายตรงที่ว่าสามารถลงทะเบียนแล้วก็ cancel ได้ บางทีเราทำงานไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เห็นมุมอย่างที่คนอื่นเคยเจอ มีการเอาเรื่องชีวิตจริงของคนที่มาเรียนด้วยกันมาแชร์ ยิ่งเข้าใจยิ่งเห็นภาพชัด พอทำงานสักระยะหนึ่งเรื่องของคนเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่ทิ้งไม่ได้
เราชอบที่จะแชร์ความคิดของเรากับเพื่อนร่วมห้องที่เราไม่รู้จักก็ต่างองค์กรต่างมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แล้วก็อาจจะเก็บเอาไปพัฒนากับงานของเราไงครับ
ตอนแรกอยากไปทดลองมันคืออะไร เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่มันสอนอย่างเป็นระบบ พอไปเรียนแล้วเนี่ยใช้กับคนรอบตัวได้เลย ใช้ได้ทั้งในที่ทำงาน ใช้ได้ทั้งครอบครัวทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาเออเราเจอคนแล้วบางทีเราเข้ากับเขาไม่ได้อะเป็นเพราะว่าวิธีการสื่อสารของเรามันไม่ถูกในเรื่องของ YourNextU เนี่ยคือเราจะยอมฟังคนอื่น สร้าง solution ที่มีความหมายทั้งสองฝ่ายขึ้นมาได้ พี่สนุกกับสิ่งนี้เราก็ได้ใช้ทันทีด้วย ซึ่งบางทีเวลาเราทำงานอะเราจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลไอการที่มันฝึกจริงในช่วงที่เราเรียน พอทำแล้วเอาไปใช้มันควรจะใช้ได้แบบไหน ที่เพิ่งเรียนมาแล้วอันนี้ก็ชอบเหมือนกันคือ อี ทรี Engage Empower แล้วก็ Execute YourNextU เนี่ยคือไปใช้ได้จริงๆ เวลามันสั้น แล้วมันเอาไปใช้ได้เลย อันเนี้ยพี่ว่ามันคลิกสำหรับพี่ มันทำให้พี่คิดมาเลยว่าแบบการเรียนรู้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันต้องทำดังนั้นน่ะฉันต้องจัดการชีวิตของฉัน นี่คือกิจกรรมที่พี่ต้องทำ
เนี่ยวิทยากรถือว่าเป็นวิทยากรที่มีคุณภาพมากๆ ด้วยวิธีการสอนวิธีการแชร์ หรือแม้กระทั่งการที่เขาพยายามที่จะ engage คน คนที่เข้ามา train ที่เราเห็นนะดูเขาไม่ให้ความร่วมมือเลย จนเขาเหมือนเขาเริ่มจะ enjoy บรรยากาศในการเรียนมันไม่ได้ดูซีเรียสแต่มันได้ความรู้นะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเอาไปใช้จริงได้จริง ๆ เนื้อหาเป็น point สำคัญ พอเราเรียนเรื่องไปเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกับเรื่องที่เราเรียนแล้วเรารู้สึกต้องมาเก็บตกต่อยอดจากสิ่งที่เรียนความรู้เป็นเรื่องที่ใครทำใครได้ ที่ YourNextU นะคะมันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมาก ด้วยบรรยากาศในการเรียน หรือแม้กระทั่งตัวเทรนเนอร์เองที่ที่เขามาสอนเรานะคะถ้าจะต้องเทียบหรือแม้ว่าจะต้องเลือก ก็ยังแนะนำว่า YourNextU น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับหลาย ๆ คนเลย